ไปนะ มันยังจำได้เลย
อันนี้สมาชิกของเราก็มาเกือบครบแล้วนะคะ เนี่ยที่นัดไว้
แหนก็เลย
อันนี้เป็นเพื่อนมสองห้าทับห้าค่ะ
กินแล้วเขาก็ไปกินร้านไอติมเมฆ
ปีละครั้ง
ถึงจะถึงจะหมดภาระของเขาแล้วทีนี้แบบพอกินเสร็จเขาจะมาตรงไหนก็เรื่องของเขาแล้วแล้วก็
ปีละสองครั้ง
ไม่วันนั้นก็ลงไปนั่งกินกันอยู่ใช่ป่ะที่บ้านหน่อยอ่ะ
อันนี้เพื่อนก็เมาส์มอยค่ะ อันนี้อาหารเริ่มอิ่ม
ส่วน
ก็จะจับคู่แล้ว
ขอส่วน
จับคู่คุยแล้ว
มะนาวได้จ้ะ
อย่างละที่นะ
อ่าอย่างละที่พอ
ได้จ้ะ ได้ก็จะจับ
ขอส่วนนะ
นี่เราก็สั่งอาหาร ปาร์ตี้เล็กๆค่ะ อันนี้มาก็ก็พูดถึงห้องก็จะครึ่งห้องแล้วนะคะ เนี่ย
เพราะว่า
หลายคนก็ต้องมาไกลค่ะปลีกตัวมากัน
สั่งไฮเนเก้นไป
อันนี้ยังไม่ครบนะคะ เนี่ยยังขาดอีกสองคน นี่เราเก็บภาพไปก่อน เดี๋ยวมาที่หลังเราก็ค่อยว่ากันใหม่
ดูเหมือนเต็งจะมีน้องชายป่ะ
อันนี้จากชนหญิงค่ะ
แล้วเรียนอะไรกันอ่ะ
สมาชิกผู้ชายจะน้อยหน่อย เพราะเพื่อนชนหญิง คนคนนี้จะมาไกลค่ะ จากจากกรุงเทพ
คนแรกเลยวันเนี้ยมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
อันนี้บางทรายค่ะ อันนี้ก็เมืองชลบุรีเหมือนกัน
มาจากบ้านนั่นแหละลูกมาส่ง ลูกลูกไปไหว้หลวงพ่อโสธรแล้ว
รวมตัวก็ยากนะคะ เพราะหลายคนมีภาระ
น้องเป็นไรเนี่ย ลูกเล็กจะมาด้วยไง แล้วเขาไปไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วเขาก็แต่เขาก็มาส่งลูกก่อนแล้วเขาไปไหว้
ยังขาดอีกสองคนสามคนค่ะ ยอดทั้งหมดสิบห้าคน
อ๋อนี่ไป
ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ